ไม่มีอะไรดีเท่ากับการเดินทางอย่างปลอดภัย และสบายใจไปกับรถหรูอย่างแบรนด์ Volvo และวันนี้เจี๊ยบก็มีมานำเสนอหนึ่งคันกับคันนี้เลย Volvo XC หกสิบ T ห้า ปี สองพันสิบหก นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่า Minorchange แล้วนะคะ และยังมาด้วยรูปลักษณ์การดีไซน์ที่เรียบหรู อย่างฝากระโปรงด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะมีความโค้งมน ดูทันสมัยตอบรับกับไฟหน้าได้เป็นอย่างดี ในส่วนไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ Bi-Xenon แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ ก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน และที่พิเศษเลยด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคันนี้นะคะมาพร้อมกับระบบ Keyless Entry ถ้าเราต้องการจะล็อกรถนะคะ เราก็เพียงแค่พกกุญแจติดตัวไว้ แล้วก็สัมผัสตรงมือจับเบาๆ นี่ค่ะ รถก็จะล็อกแบบนี้นะคะ และถ้าเราต้องการจะปลดล็อกรถ เราก็เพียงแค่จับตรงมือจับเบาๆ นี่เลย เราก็จะสามารถเปิดออกมาได้แบบสะดวกสบายอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างของเขานะคะ ด้านล่างจะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด ถัดกันมาตรงนี้นะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ตัวบอดี้ของเขามาด้วยทรง เอส ยู วี ที่นั่งได้ถึง ห้า ที่นั่ง มาด้วยสีน้ำตาล ซึ่งสีนี้นะคะทำให้ดูสุขุมนุ่มลึก และต้องบอกเลยว่าริ้วรอยรอบคันคือน้อยมากๆค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านหลังก็ยังคงความเรียบหรูที่เป็นเอกลักษณ์ของ Volvo เลยนั่นก็คือไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะมีความยาวตั้งแต่ด้านบนนะคะ ลากยาวลงมาด้านล่างแบบนี้ ในส่วนด้านบนก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ จะอยู่ตรงสปอยเลอร์เลย และถัดกันมานะคะ ตรงกลางจะมีกล้องมองภาพขนาดถอยจอดมาให้ ด้านล่างมี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุด เดี๋ยวเราลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ฝาท้ายของเขานะคะ เป็นแบบไฟฟ้าเราสามารถเปิดผ่านรีโมทได้แบบสบายๆเลยนะคะ และด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆ สามารถวางสัมภาระหรือกระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายๆเลยค่ะ และถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระเบาะแถวที่สองก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าก็เรียบหรูตามสไตล์ Volvo เลยนะคะ และในเรื่องของความกว้างคือกว้างมากๆ ทัศนวิสัยในการมองเห็นก็ถือว่าดีเลยทีเดียว ในส่วนของการดีไซน์นะคะ มาด้วยสี two-tone เป็นสีดำน้ำตาล อย่างในส่วนเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำน้ำตาลนะคะ และยังปรับไฟฟ้าได้ถึง สอง ฝั่งเลย ทั้งในส่วนฝั่งคนขับก็สามารถ memory ได้ถึง สาม ระดับเลยค่ะ มาต่อกันที่คอนโซลด้านหน้ามาด้วยโทนสีดำนะคะ ส่วนคอนโซลกลางจะมีหน้าจอมาให้ ตรงนี้นะคะก็จะแสดงผลในเรื่องของมัลติมีเดียต่างๆ ค่ารถต่างๆ การเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ โดย control ผ่านตรงปุ่มคอนโซลกลางนี้ได้เลยค่ะ และถัดกันมา สอง ปุ่มใหญ่ๆ เป็นปุ่มปรับแรงแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระ ตรงกลางตรงนี้นะคะที่เป็นรูปคนสามารถปรับทิศทางของแอร์ได้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรานั่นเอง และในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้าคนขับนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง สาม ก้าน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็คันนี้มี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วย สามารถปรับระยะใกล้ไกลได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีไอเทมซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้เลย เปิดออกมานะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง สอง ตำแหน่ง และตรงนี้ก็เปิดออกมาได้อีกค่ะนี่เลย เป็นช่องเก็บของนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้อีกหนึ่งตำแหน่ง ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกันนี้ค่ะ เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ หรือจะใส่เอกสารก็ได้ ต้องบอกเลยว่าด้านหน้านะคะ สมบูรณ์แบบมากๆ ด้านหลังจะสวยงามเหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังเขาก็ให้ความหรูหราไม่แพ้กับด้านหน้าเลยนะคะ อย่างในส่วนของแผงประตูด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะมาด้วยวัสดุ soft touch เกรดพรีเมียมเลย สลับด้วยลายไม้นะคะ หรูๆแบบนี้เลย แล้วก็ยังเพิ่มความโดดเด่นด้วยโครเมียมสีเงินด้วย และในเรื่องของความกว้างของห้องผู้โดยสารด้านหลังคือกว้างมากๆ อย่างในส่วน legroom กับ headroom ของเจี๊ยบก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะนะคะเบาะของเขาก็มาด้วยสี two-tone ค่ะ เป็นเบาะสีดำน้ำตาลเช่นกัน สามารถนั่งได้ถึง สาม ที่นั่งสบายๆ หรือจะนั่งแค่ สอง ตำแหน่งนะคะ ก็นี่เลย ยังสามารถมีที่เท้าแขนมาให้นะคะ เปิดออกมาได้ เป็นที่วางสิ่งของหรือวางอาหารนะคะ แล้วก็ยังเปิดตรงนี้นะคะ เปิดออกมาได้เป็นที่วางแก้วน้ำถึง สอง ตำแหน่ง แล้วก็มี ไอโซฟิก ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ด้วย ที่สำคัญนั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์สุดๆเลยค่ะ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ สองพัน ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า และยังมีระบบ แอล ดี เอ คือระบบการแจ้งเตือนการออกนอกเลน ซึ่งพวงมาลัยจะหน่วงอัตโนมัติ เมื่อคุณขับรถออกนอกช่องทาง โดยไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว หรือเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ได้ตั้งใจ อาจเป็นไปได้ว่ากำลังหลับในหรือเหม่อ ระบบจะส่งสัญญาณเตือนที่หน้าจอมิด และพวงมาลัยจะทำการหน่วงกลับอัตโนมัติ เพื่อให้เรากลับมาสู่ในเลนเดิม ทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้ทันทีเลยค่ะ รถเจ้าของมือเดียวออกห้าง Volvo Thailand ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถ เข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย